นิทานเรื่องตะลุยโลกไซเบอร์กับน้องโน้ต จัดทำโดยนางรมณียาผึ้งบำรุง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง วันหนึ่งน้องโน้ตกำลังสนุกกับการเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์ แต่จู่ๆหน้าจอก็สว่างจ้า น้องโน้ตตกใจมาก และเขาก็โดนดูดเข้าไปในโลกไซเบอร์ ในนั้นมีแต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีชีวิตเต็มไปหมด มีทั้งโปรแกรมที่เขารู้จักและไม่รู้จัก เขาได้รู้จักกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง มีหน้าตาน่ารักสดใส มีเสียงที่ไพเราะมาก เธอชวนเขาไปเข้ากลุ่มเพื่อร้องเพลงด้วยกัน แค่เพียงกดปุ่มบนมือเธอแค่ครั้งเดียว เมื่อเขากำลังจะกดปุ่ม เขาก็นึกถึงเสียงคุณครูขึ้นมาว่า
อย่าเปิดเว็บไซต์แปลกๆนะ เพราะอาจมีไวรัสซ่อนอยู่ ไม่คลิกลิงก์ที่ไม่รู้จัก เพราะอาจนำไปสู่เว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวให้ใคร เช่น ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ต้องมีรหัสผ่านที่แข็งแรง เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาในคอมพิวเตอร์
เมื่อคิดได้เขาจึงวิ่งหนีโปรแกรมเหล่านั้น จนไปพบกับโปรแกรมตำรวจไซเบอร์ และเปิดโปรแกรมป้องกันไวรัสขึ้นมา จนโปรแกรมไวรัสก็ถูกกำจัดไปในที่สุด น้องโน้ตโล่งอกมาก และกล่าวคำขอบคุณกับโปรแกรมตำรวจไซเบอร์เหล่านั้น โปรแกรมตำรวจไซเบอร์นำทางมาจนถึงประตูมิติที่จะพาเขากลับบ้านได้จนสำเร็จ ข้อคิดเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ การเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ การมีผู้ใหญ่คอยดูแลและให้คำแนะนำเป็นสิ่งจำเป็นเสมอ ข้อดีและข้อเสีย จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อดี หนึ่ง ใช้ในการติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว สอง ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ สาม ใช้ในการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็ว สี่ ได้รับความรู้และความบันเทิง ข้อเสีย หนึ่ง การมีส่วนร่วมในสังคมน้อยลง เพราะติดเทคโนโลยีมากขึ้น สอง มีโอกาสถูกขโมยข้อมูลการเข้าใช้โปรแกรมต่างๆ สาม เกิดปัญหาการหลอกลวงที่ส่งมาทางอุปกรณ์เทคโนโลยี สี่ ปัญหาด้านสุขภาพที่เกิดจากการใช้งานนานเกินไป คำถามท้าทาย เด็กๆลองช่วยกันตอบคำถามสิว่าเราจะตั้งรหัสผ่านความปลอดภัยระดับสูงได้อย่างไร เรามาลองทดสอบกันเลยครับ รหัสแบบแรก เด็กๆคิดว่าเป็นการตั้งรหัสในระดับความปลอดภัยสูงหรือต่ำครับ เฉลยเป็นรหัสความปลอดภัยต่ำครับ เพราะว่าเป็นรหัสที่คาดเดาง่าย รหัสแบบที่สอง เด็กๆคิดว่าเป็นการตั้งรหัสในระดับความปลอดภัยสูงหรือต่ำครับ เฉลยเป็นรหัสความปลอดภัยสูงครับ เพราะเป็นรหัสที่คาดเดายาก ไม่เป็นคำศัพท์ที่มีความหมายมีตัวเลข ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และสัญลักษณ์ปะปนกันอยู่